สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่อง Line ไป block เพื่อนใน Line และทีนี้จะไปดูรายชื่อที่ถูก block เข้าไปยังไงนะคะ iPhone จ้ะ iPhone เอ็กซ์ อี สอง
ครับผมก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผม ก็เบื้องต้นให้ไปที่แอปพลิเคชัน
โฟลเดอร์ นิยาย ไลน์รายการใหม่ ห้าร้อยหกสิบสาม รายการ
Line นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
บนระบบปฏิบัติการ iOS สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ทั้งเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ ผมทำเป็นสื่อเสียงเท่านั้นนะครับ ครั้งนี้ก็ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปในแอปพลิเคชัน Line กันเลยครับปึ๊บ อ่ะ
ไลน์ คีฟเมโมปุ่ม
อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะต้องไปหาการตั้งค่า ซึ่งการตั้งค่าอยู่ในแท็บหน้าหลัก เป็นแท็บที่หนึ่งนะครับ อยู่ซ้ายมือล่างสุด เราลองหาแท็บซ้ายมือล่างสุดครับ
รายการแท็บเลือกอยู่หน้าหลักแท็บหนึ่งจากห้า
นี่แหละครับ หน้าหลักหนึ่งจากห้านะครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่แท็บนี้ครับผม ซ้ายมือล่างสุดนะครับ
เลือกอยู่หน้าหลักแท็บหนึ่งจากห้า
เสร็จแล้วนะครับ ง่ายหน่อย โดยการที่ไปที่แตะไปที่แบตเตอรี่ด้านบนขวามือสุดของแถบสถานะ
พลังงานแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ชาร์จอยู่รายการบนแบตฐานะ
เนี่ย แล้วก็ ลูบนิ้วลงมานิดนึง
ใช้สามนิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งตั้งตั้งค่าปุ่ม
อ่ะ จะเจอตั้งค่าใกล้ๆกับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด เพิ่มเพื่อนปุ่ม
เพิ่มเพื่อนนะครับหา
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
หาตั้งค่าให้เจอนะครับ
ตั้งค่าปุ่ม
เนี่ยครับ เจอแล้วตั้งค่าของแอป Line ในแอป Line เลย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
ตั้งค่าหัวข้อ
พอเข้ามาในตั้งค่านะครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆไปหาหัวข้อที่ชื่อว่าเพื่อน
Apple Watch ปุ่ม
เนี่ยครับ
สำรองข้อมูลบัมเปอร์ซานโอนสำรองข้อมูลการแชร์ คิว อาร์ Code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่าย
มันก็จะมีหลายเมนูให้เราตั้งค่าอยู่ในการตั้งค่านะครับ
ตัวเลือกในการโอนกรันหัวข้อสติกเกอร์ปุ่มทีมปุ่ม
เนี่ยครับ เราก็หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดไลน์เน็ตเหรียญปุ่มทั่วไปหัวการแจ้งเตือนเปิดรูปวันเปอร์ซานวิดีโอแชร์ปุ่มโทรปุ่มอัลบั้มปุ่ม
ก็มีแชท มีโทรอัลบั้ม
แต่สองครั้งเพื่อเปิดเพื่อนปุ่ม
จนเจอเพื่อนนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
พอเจอเพื่อนแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติเปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เมนูนี้จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตปัดขวาไปเร็วๆ หรือวิธีการไปด้านล่างสุดของ iPhone ก็สี่นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอ
บัญชีที่ block ปุ่ม
นี่ครับ จะมีหัวข้อบัญชีที่
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
block นะครับผม อ่ะ หรือปัดซ้ายมา
บัญชีที่ซ่อนปุ่ม
บัญชี เอ่อปัดปัดซ้ายนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
คือเมนูก่อนสุดท้ายจะเป็นบัญชีที่คุณซ่อนไว้ ก็คือเพื่อนที่คุณซ่อนไว้ บัญชีที่คุณซ่อนไว้กับ ตัวสุดท้ายเลยก็คือ
บัญชีที่ block ปุ่ม
บัญชีที่ block นะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ เราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป เสร็จแล้วตรงนี้ผมอาจจะต้องหยุดอยู่แค่นี้นะครับ ก็จะมี list รายชื่อขึ้นมา คุณสามารถที่จะปลด ปลด block เขาได้ หรือดู list รายชื่อได้ ซึ่งเพื่อนสมาชิกท่านนี้สอบถามมาแทนเพื่อนนะครับ ก็ ต้องไปบอกต่อหรือบอกให้เพื่อนมาฟังสื่อนี้นะครับ ว่าขั้นตอนเข้ามายังไงก็เข้าไปที่
บัญชีที่ block ปุ่ม
บัญชีที่ block หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดบัญชีที่ถูกลบจากรายชื่อนี้จะยังคงอยู่ในฐานะถูก block หาก
ครับผมก็ผมอาจจะให้ปัดให้ฟังเป็นตัวอย่างไม่ได้เนาะก็ตรงนี้น่าจะพอทำกันได้แล้ว ก็ผมมีคำถามกับเพื่อนสมาชิกท่านนี้ต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่า มีอะไรสอบถามกับบริการหมอคอมเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ เดี๋ยวถามมากเดี๋ยวจะลืมอันนี้อีก <laughs> โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
ยังไงก็ตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ท่านที่สอบถามเข้ามาเราก็จะนำข้อความเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ต่างๆ รวมถึงสื่อสารให้เพื่อนๆมือใหม่ในการเล่นไลน์เผลอไป block เผลอไปซ่อนไว้จะได้นำเพื่อนเหล่านั้นกลับคืนมาด้วยนะครับ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอขอบคุณมากๆเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ